สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนใส่ เอ่อ ภาพปกคลิป ยูทูป นะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็ แอปที่เราจะใช้ใส่ภาพปกคลิป ยูทูป นะคะ เชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายคนต้องมีแน่นอน ก็คือแอป YouTube Studio นะคะ YouTube Studio นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเลย แล้วก็เราก็จะใส่เป็น คลิปนี้นะคะ สอนทำอินโทรแบบของตัวเองไม่ติดลิขสิทธิ์ง่ายๆนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะ แล้วก็ กดไปที่ รูปดินสอด้านบนนะคะ ที่เราวงกลมสีแดงไว้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็จากนั้นนะคะก็กดเข้าไปที่รูปดินสออีกรอบหนึ่งนะคะ ดินสอสีแดงนะ ที่เราวงกลมไว้ โอเค แล้วก็ ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครกด เอ้ย แป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็กดเข้าไปที่ภาพขนาดย่อของตัวเองนะ โอเค กดเข้าไปเลย ถ้าทุกคนจะใส่ภาพปกคลิปอะทุกคนต้องไป ยืนยันบัญชี YouTube หรือว่าผูกบัญชีกับ YouTube ก่อนนะ แล้วก็ใส่เป็นภาพนี้ สอนทำอินโทรน่ารักน่ารักไม่ติดลิขสิทธิ์แบบของตัวเอง ไม่ลอกเลียนแบบง่ายมาก โอเค แล้วก็ จะ กดไปที่ เสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้น โอเค กดไปเลยอุ้ย กดไปเลย แล้วก็ กดบันทึกด้านบนนะคะ กดเลย รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็บันทึกให้เราเสร็จแล้ว ก็ บันทึกเสร็จแล้วนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ